เมื่อบอกพ่อบ้านญี่ปุ่นว่าอยากกินข้าวหลามก็มุ่งตรงสู่ดงไผ่ไปเลยจ้า ภารกิจหาทำวันนี้เริ่มจากพากันมาหาตัดต้นไผ่ก่อน เจอต้นที่เหมาะสมแล้วพ่อบ้านก็ลงมือเลื่อยเลย ต้นไผ่เนี่ยก็ไม่ได้ไปหาตัดที่ไหนไกล อยู่หลังบ้านแม่ย่าอีฉันนี่แหละ อะไรอะไรก็มีจริงๆ ช่วงฤดูการหาเก็บหน่อไม้เนี่ยก็มาหาเก็บจากแถวนี้แหละ ใช้เวลาเลื่อยแป๊บเดียวก็ได้ต้นไผ่ละ เวลากลับไทยทุกครั้งเนี่ยจะต้องแวะไปที่ชลบุรีเพื่อไปซื้อข้าวหลามช็อตของโปรด ก็เลยนึกอยากกินข้าวหลามแบบนั้นที่ฉ่ำๆมันๆกะทิ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ชวนพ่อบ้านมาตัดต้นไผ่กันวันนี้นี่แหละ เลือกที่ลำต้นใหญ่หน่อยที่คิดว่าจะพอใส่ข้าวเหนียวลงไปได้ แต่ว่าที่ตัดไปทั้งต้นเนี่ยส่วนของลำต้นไผ่ที่ไม่ได้เอาไปทำข้าวหลามจะเอาไว้ค้ำต้นผลไม้ที่ปลูกเพื่อไม่ให้กิ่งเขาโค่นเขาหักในช่วงหน้าหนาวช่วงหิมะ เดินผ่านใต้ต้นลูกพลับเนี่ยก็กำลังดกเลย ได้เวลาพากันมาเก็บละ ช่วงเนี้ยก็จะได้กินลูกพลับแบบสะใจเลย เหล่าปลาคาร์ฟของพ่อปู่ในบ่อก็ยังว่ายน้ำกันแบบแข็งแรง ก่อนที่จะเก็บตัวในช่วงหน้าหนาว ช่วงหิมะเยอะๆเนี่ยมองไปในบ่อปลาก็ไม่เห็นตัวปลาเลย ช่วยกันเลื่อยตัดกระบอกไม้ไผ่ จะทำข้าวหลามช็อตก็เลยตัดขนาดสั้นๆพอ ปัญหาระหว่างตอนตัดเนี่ยก็คือมีแต่ยุงเนี่ยมารุมกัดเยอะมาก ขนาดอัดฉีดสเปรย์กันยุงมาทั่วตัวเรียบร้อยแล้วนะ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ยุงเยอะจริงๆ และก็ได้มาแล้วก็บอกข้าวหลามช็อตในฝัน จะได้ทำข้าวหลามกินเองเป็นครั้งแรกตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นเลย ลองรอยที่ไปต่อสู้กับยุงกันมาเมื่อกี้ โดนกันมาคนละหลายจุดเลย มาเริ่มทำข้าวหลามช็อตกัน ก็จะใช้ข้าวเหนียวญี่ปุ่นนี่แหละทำ เริ่มจากการเทน้ำร้อนแช่ข้าวเหนียวไว้ก่อนประมาณ 15 นาที ก็คือจะทำการหุงข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟก่อนนั่นแหละ ครบเวลา 15 นาทีก็รินน้ำออกให้พอเหลือท่วมข้าว และมาเข้าไมโครเวฟต่อที่ 800 วัตต์ 5 นาที 2 รอบ มาในส่วนของน้ำกะทิกันต่อ ตั้งกระทะใส่กะทิ อีฉันอยากได้หวานๆก็ใส่น้ำตาลไป 5 ช้อนโต๊ะ ตัดเกลือด้วยจะได้กลมกล่อม คนไปจนกว่ากะทิกับน้ำตาลจะละลาย ข้าวเหนียวก็เสร็จพอดี ใส่น้ำกะทิลงไปผสมกับข้าวเหนียว แล้วก็ใส่ถั่วไปด้วย ถั่วแดงเนี่ยก็เป็นถั่วกระป๋องที่มีวางขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่น ใครจะใช้เป็นถั่วดำเนี่ยก็ได้เลย จากนั้นนำข้าวเหนียวมากรอกใส่กระบอกไม้ไผ่ จะออกมาเป็นยังไงเนาะข้าวหลามครั้งแรกของดิฉัน อยู่ไทยเนี่ยหากินไม่ยาก แต่ว่าอยู่เนี่ยหาซื้อกินไม่ได้ ก็ต้องประยุกต์หัดทำเองแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่กะทิลงไปอีก อยากได้ความฉ่ำระดับไหนก็ใส่ไปเยอะๆเลย ปิดปากกระบอกข้าวหลามด้วยฟอยล์อีกทีหนึ่งก็พร้อมส่งตรงเข้าหม้อทอดแล้วจ้า หม้อทอดของดิฉันเนี่ยใส่ได้ 5 กระบอกพอดิบพอดี ไฟ 200 องศาเวลา 20 นาที ตอนเอาออกมาเนี่ยก็ระวังมือหน่อยนะ เพราะว่าร้อน ได้กลิ่นหอมของไม้ไผ่ด้วย แต่หน้าเนี่ยก็ไม่ฉ่ำเท่าข้าวหลามช็อตที่ซื้อเขากินนะ แต่เนื้อข้าวหลามข้างในเนี่ยมันอร่อยมาก จะเพิ่มท็อปปิ้งหน้าด้วยเผือกแปะก๊วยหรือว่ามะพร้าวอ่อนก็ดี วันนี้ก็อร่อยสาแก่ใจ ทดแทนความหายากความคิดถึงข้าวหลามที่เมืองไทย อร่อยติดใจทำกินซ้ำอีกแน่นอน